สวัสดีครับ พบกับเราในรายการทุลักทุเลทัวร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช มาแนะนำคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังกันครับ จะมีที่ไหนอย่างไรกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ พุทธสถานถ้ำตลอด ตั้งอยู่ในอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเก่าแก่ ห่างจากที่ว่าการอำเภอทุ่งสง 500 เมตร ไปทางโรงพยาบาลทุ่งสง เป็นถ้ำขนาดเล็กในภูเขาที่มีชื่อเรียกว่าเขาชัยชุมพล โดยตัวถ้ำนั้นสามารถเดินทะลุเขาชัยชุมพลได้ จึงได้ชื่อว่าถ้ำตลอด ภายในถ้ำนั้นก็จะมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ขนาดใหญ่ หันพระเศียรไปทางทิศใต้ตามความยาวของถ้ำ ซึ่งมีความยาวถึง 11 เมตร และบริเวณใกล้เคียงกันนั้น ยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆ อีกนับ10รูปกันเลยทีเดียวครับ ล้วนแล้วแต่เป็นศิลปะที่เก่าแก่ที่ยังมีสภาพสมบูรณ์ และบนผนังถ้ำก็ยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่แสดงถึงเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ อันเป็นผลงานของอาจารย์แนบที่ชินพงศ์จิตรกรที่มีชื่อเสียงของชาวนครศรีธรรมราชอีกด้วย มูลนิธิซัมปอกง พระซัมปอกง หรือหลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปโบราณสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 1867 ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารวัดพนังเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระพุทธรูปที่ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวจีนเคารพนับถือเป็นเวลาช้านาน ด้วยเชื่อว่าสามารถดลบันดาลและนำความโชคดีมาสู่ตนได้ ทั้งยังเป็นคุณอย่างยิ่งแก่ผู้ประกอบกิจการค้าขาย ตามประวัติกล่าวว่า เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2492 มีคณะบุคคล ซึ่งมีความนับถือศรัทธาในพระซัมปอกงหรือหลวงพ่อโต ได้อัญเชิญกระถางพุทธรูปซัมปอกงมาตั้งณศาลเจ้า ซึ่งเป็นอาคารไม้หลังเล็กๆ ที่บ้านนาเหนือ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อสักการะบูชา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในการทำความดี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2514 ได้ก่อสร้างวิหารหลังใหม่ พร้อมกันนี้ได้สร้างพระพุทธรูปซัมปอกงองค์ใหม่ เป็นปูนปั้นขนาดหน้าตักกว้าง 52 นิ้ว ซึ่งประดิษฐานเป็นพระประธาน นอกจากนี้ด้านข้างของวิหารยังได้สร้างพระพุทธรูปเหมือนของพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นประติมากรรมปูนปั้นปางปาฏิหาริย์ทรงแผ่เมตตา ประดิษฐานอยู่กลางสระน้ำรายรอบด้วยน้ำพุเหนือแท่นบูชา3ชั้น โดยมีขนาดและความสูงขององค์พระพุทธรูป 19 เมตร นับเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย น้ำตกหนานเตย น้ำตกหนานเตยถือเป็นแหล่งต้นน้ำลำดับต้นๆ ของพื้นที่ตำบลนาหลวงเสน อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งทางชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงบ้านไสเหนือหมู่ที่ 8 ตำบลนาหลวงเสน ได้มีการใช้น้ำจากต้นน้ำที่น้ำตกหนานเตยแห่งนี้ หล่อเลี้ยงการเกษตร เช่น เลี้ยงปลา ปลูกผักปลอดสารพิษ รวมถึงสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยร่วมกับชุมชนและเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง พร้อมรณรงค์ให้คนที่มาเที่ยวไม่นำขยะเข้าไปในพื้นที่ โดยใช้วิธีหุงข้าวห่อใบตองหรือกระบอกไม้ไผ่แทน เพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลาดชุมทาง หรือถนนคนเดิน เปรียบเหมือนเป็นศูนย์รวมจุดเด่นของสินค้า ของกิน ของใช้ของแต่ละพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จัก และยังเป็นตัวสะท้อนวัฒนธรรมที่น่าสนใจออกสู่สายตาของผู้ที่ได้พบเห็นด้วยเช่นกัน อย่างที่อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มีลาดชุมทางทุ่งสง ถนนคนเดินที่เป็นของคนทุ่งสงจริงๆ เพราะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของกันอยู่ที่นี่กว่า 250 ร้านค้า ล้วนเป็นคนทุ่งสงทั้งหมด ทำให้สินค้าและของกินในตลาดแห่งนี้ มีแต่ของพื้นบ้านพื้นถิ่นทั้งสิ้น ตลาดแห่งนี้เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ 1 ปีกว่า โดยจะมีการปิดถนนชัยชุมพลไปจนถึงหอนาฬิกาด้านหลังที่ติดกับสถานีรถไฟ เป็นทางเดินระยะทางประมาณ 200 เมตร ภายในตลาดแห่งนี้จะไม่มีการใช้ภาชนะโฟมในการบรรจุอาหาร และพยายามที่จะลดการใช้ถุงพลาสติกอยู่ด้วยเช่นกัน ภายในตลาด ก็ยังมีของกินทั้งคาวหวานให้ได้เลือกอย่างอิ่มท้องกัน อย่างข้าวห่อใบบัว ขนมจีนน้ำยาใต้ หรือจะเป็นขนมหวานพื้นบ้านอย่างขนมโค ขนมเหนียวสองดัง ยาหนม รวมถึงยังมีผักพื้นบ้านประจำถิ่นอีกหลายชนิดให้เลือกจับจ่าย นอกจากนั้นยังมีลานวัฒนธรรม ทางด้านหน้าที่ เปิดให้นักเรียนในละแวกใกล้เคียงได้มาแสดงความสามารถทางด้านดนตรีและศิลปะอย่างการเล่นดนตรีไทย ฟ้อนรำ การละเล่นต่างๆ ช่วยสร้างสีสันให้กับตลาดแห่งนี้ตลอดทั้งวัน ใกล้กับลานวัฒนธรรมยังมีห้องสมุดเคลื่อนที่ให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกับงานประดิษฐ์แฮนด์เมด ทั้งการทำปกหนังสือ วาดภาพระบายสี ตัดกระดาษให้เป็นรูปทรงต่างๆ ถือเป็นอีกหนึ่งลานกิจกรรมที่เด็กๆให้ความสนใจมากครับ ส่วนทางด้านหลังใกล้กับหอนาฬิกาและในช่วงกลางตลาดก็จะมีการแสดงทั่วไปผลัดเปลี่ยนกันมา ให้ความบันเทิงแก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนตลาดแห่งนี้ครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง มีภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน ทอดยาวตามแนวเหนือใต้ มียอดเขาสำคัญมากมาย ทั้งเขาธง เขาวังหีบ เขาพระ เขาหลวง เขาโยง เขาลำโรม เขาปากแพรก เขาปลายเปิก เขาคูหา โดยมียอดเขาเหมนเป็นยอดเขาสูงสุด สูงถึง 1,235 เมตร จากระดับน้ำทะเล และเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของลุ่มแม่น้ำตาปี ลุ่มน้ำปากพนัง และลุ่มน้ำตรัง สภาพป่าทั่วไปเป็นป่าดิบชื้น และป่าดิบเขา ด้วยสภาพธรรมชาติที่สมบูรณ์มากทำให้ที่นี่มีน้ำตกสวย และยอดเขาสูงที่มีวิวงดงามให้นักผจญภัยได้ชื่นชมความงามกันนั่นเองครับ สวนหลวง สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา หรือชาวทุ่งสงเรียกกันว่าสวนสาธารณะร.5 ตั้งอยู่ที่อำเภอทุ่งสง บริเวณพื้นที่สามเหลี่ยม ระหว่างทางแยกรถไฟสายทุ่งสงกันตัง ทุ่งสงหาดใหญ่ ไปถึงสวนหลวงแผ่นดิน เลข 403 ถนนสายทุ่งสงร่อนพิบูล รวมพื้นที่ประมาณ 16.50 ไร่ การเดินทางจากตัวเมืองใช้เส้นทางนครศรีธรรมราชทุ่งสง ระยะทาง 50 กิโลเมตร จะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนสตรีทุ่งสง และอยู่ตรงข้ามกับปากทางเข้าวัดเขาปรีดี น้ำตกปลิว น้ำตกหนานปลิว เกิดจากแหล่งน้ำซับบนเทือกเขาบรรทัด ตกลงมาเป็นแอ่งน้ำน้อยใหญ่ ลงสู่อ่างเก็บน้ำห้วยใส เป็นน้ำตกสูงชัน มีแอ่งน้ำน้อยใหญ่ที่สามารถให้นักท่องเที่ยวสามารถลงไปเล่น ซึ่งมีทั้งหมด 7 ชั้นด้วยกัน แต่ละชั้นนั้นก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันนั่นเองครับ สวนพฤกษาสิรินธร นครศรีธรรมราชนั้น ได้มีคหบดีผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้ล่องเรือสำเภาจากกรุงศรีอยุธยา เพื่อนำเงิน ทอง และสิ่งของอื่นๆมากมาย มาร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชในสมัยนั้น ประกอบด้วยปู่เจ้าสมิงตรา ยายศรีหวัง ตาพังคอลาย และตาเขียว ระหว่างทางเมื่อมาถึงบริเวณสวนสาธารณะบ้านในหวัง ตาเขียวซึ่งเป็นนายท้ายเรือ ได้คัดเรือผิดล่องน้ำลอยเข้าไปติดในวังซึ่งมีน้ำวน และไม่สามารถคัดท้ายเรือให้ออกจากบริเวณน้ำวนได้ทำให้สำเภาล่มเสียชีวิตทั้งหมด ต่อมาชาวบ้านได้เรียกบริเวณแถบนั้นว่าบ้านในหวัง ซึ่งสันนิษฐานมาว่ามาจากคำว่าในวังนั่นเอง และภูเขาที่อยู่ในบริเวณนั้นได้เรียกต่อมาว่าภูเขายายสีหวัง สวนสาธารณะบ้านในหวังแต่เดิมนั้น มีพื้นที่ประมาณ 17 ไร่ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2535 เทศบาลได้จัดซื้อที่ดินเพิ่มอีก 73 ไร่และ 50 ไร่ตามลำดับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอทุ่งสงที่ผมมานำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าใครชอบก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ และผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคนทุ่งสงนั้นใจดีมากครับ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ